สวัสดีค่ะ Quick Review วันนี้นะคะ ขอนำเสนอตัว Elgato Stream Deck Mini นะคะ ก่อนอื่นก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะคะ ก็จะมีตัวเครื่องนะคะ มาพร้อมสาย USB นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวคู่มือนะคะ ตัวนี้นะคะใช้งานผ่านการเชื่อมต่อสาย USB นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มนะคะ ติดตั้งโปรแกรมนะคะ อยู่ทั้งหมด 6 ปุ่มนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟทั้ง 6 ปุ่มเลยนะคะ เหมาะสำหรับการสตรีมสดนะคะ เปิดสื่อและสลับฉากปรับเสียงนะคะ ทริกเกอร์การดำเนินการหลายรายการพร้อมกัน Turn Keys ไปยังโฟลเดอร์นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ตั้งค่าแบบลากแล้วก็วางได้นะคะ น้ำหนักของเจ้าตัวนี้นะคะอยู่ที่ 160 กรัมค่ะ การใช้งานนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือดาวน์โหลดโปรแกรมตัว Stream Deck นะคะ แล้วก็เข้าไปเลือกตัว Product สินค้าตัวนี้นะคะ ตัวปุ่มอุปกรณ์ control ตัวนี้นะคะ สามารถปรับเซตค่าจะเป็นพวกปุ่มเอฟเฟกต์ไฟอุปกรณ์เล่นเพลงหรือว่าเปิดปิดโปรแกรมได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้แบบอิสระเลยนะคะ สามารถกำหนดค่าได้เองทั้งหมดนะคะ ก็สำหรับตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ หากสนใจนะคะ กดที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยค่ะ